สวัสดีครับเพื่อนๆ ยินดีต้อนรับเข้าสู่บรรจงลงทุนพอดแคสต์ ผมสร้างช่องนี้ขึ้นมาเพื่อที่จะพัฒนาตัวเองและเพิ่มทักษะส่วนตัว พร้อมทั้งแชร์ประสบการณ์ที่ผมเชื่อว่าอาจจะมีประโยชน์และสร้างแรงบันดาลใจในการพัฒนาตนเอง ไม่ว่าจะเป็นทางร่างกาย จิตใจ หรือความคิด ซึ่งผมคิดว่ามันอาจจะสามารถเปลี่ยนแปลงชีวิต และช่วยเหลือผู้อื่นได้ครับ สำหรับคลิปนี้ผมมีหัวข้อที่น่าสนใจและสำคัญมากๆเช่นเคย มาแบ่งปันกับเพื่อนๆนะครับ และหัวข้อที่ว่านี้ก็คือ ทำไมเราต้องพัฒนาตนเอง และหัวข้อที่ผมกล่าวมาเบื้องต้นนี้ บางทีอาจจะเป็นคำถามที่ใครหลายๆคน หรือรวมถึงตัวผมด้วย ต้องสงสัยกันบ้างไม่มากก็น้อยใช่ไหมครับ การพัฒนาตัวเองนั้นมันไม่ได้เป็นเพียงแค่การที่เราเข้าใจว่าเฮ้ยหาความรู้ใส่ตัวเยอะๆ หรือว่าฝึกทักษะเยอะๆเท่านั้นนะครับ แต่สิ่งเนี้ยผมยังมองว่ามันเป็นกระบวนการที่จะช่วยให้เราสามารถใช้ชีวิตได้อย่างเต็มที่ และมีความสุขมากยิ่งขึ้น โดยเหตุผลหลักๆที่สำคัญที่เป็นข้อบ่งชี้ว่าเราควรจะพัฒนาตัวเองนี้ ผมจะขอแยกเป็นทีละข้อนะครับ ข้อแรกเป็นการเพิ่มคุณค่าในตัวเอง การพัฒนาตนเองจะช่วยให้เรามีทักษะและความสามารถที่หลากหลาย ทำให้เรารู้สึกว่ามีคุณค่าและมั่นใจในตัวเองมากขึ้น เอ่อ แบบว่า I'm so proud myself มันเหมือนจะมีความ bias ที่หลงตัวเองนิดๆนั่นแหละครับ เมื่อเรารู้ว่าตัวเราอะสามารถทำอะไรได้บ้าง เราก็จะมีความพร้อมในการเผชิญหน้ากับปัญหา หรือความท้าทายต่างๆ หากเรามีทักษะและความสามารถตรงเนี้ยที่มากพอ เรายังสามารถนำประสบการณ์ไปช่วยเหลือและสนับสนุนผู้อื่นได้อีกด้วย การมีทักษะที่หลากหลายทำให้เราสามารถแบ่งปันความรู้ ประสบการณ์ให้กับคนรอบข้าง ช่วยให้พวกเขาได้เรียนรู้และเติบโตไปด้วยกัน ไม่ว่าจะเป็นการให้คำปรึกษา การชี้แนวทางในการแก้ไขปัญหา หรือการสนับสนุนทางอารมณ์และจิตใจ เมื่อเรามีความสามารถในการจัดการกับสถานการณ์ต่างๆได้ดี เราก็เปรียบเสมือนเป็นที่พึ่งของทุกคน รวมถึงเป็นแรงบันดาลใจให้กับคนอื่นๆได้ นอกจากนี้ในเรื่องของส่วนรวม ยังส่งผลให้เรามีบทบาทที่สำคัญในสังคม การที่เรามีความรู้และทักษะที่แข็งแกร่ง ทำให้เราสามารถมีส่วนร่วมในการทำงานเพื่อสังคมได้มากขึ้น เช่น การเป็นอาสาสมัคร การช่วยเหลือในชุมชน หรือการเข้าร่วมกิจกรรมที่มีประโยชน์ต่อส่วนรวม สร้างสรรค์สิ่งดีๆ และมอบมันให้กับสังคมได้ครับ ในข้อที่สอง ช่วยเปิดโอกาสในการทำงาน ทักษะและความรู้ใหม่ๆ จะช่วยเปิดประตูสู่โอกาสในการทำงานที่ดีขึ้น หรือมีหน้าที่ที่มีความรับผิดชอบมากขึ้น การพัฒนาตนเองทำให้เราเป็นที่ต้องการในตลาดแรงงาน ช่วยให้เรามีความสามารถในการปรับตัวเข้ากับการเปลี่ยนแปลงในสายงานได้อย่างรวดเร็ว นอกจากนี้ยังเสริมสร้างความสามารถในการแก้ไขปัญหาและการคิดเชิงวิพากษ์ ซึ่งจะเป็นทักษะที่สำคัญที่นายจ้างส่วนมากมองหา การมีทักษะที่ทันสมัยและตรงกับความต้องการของตลาดแรงงาน ทำให้เรามีความยืดหยุ่นในการเลือกอาชีพ และมีโอกาสในการเลื่อนตำแหน่ง หรือรับผิดชอบโครงการที่ท้าทายและน่าสนใจมากขึ้น การลงทุนในการพัฒนาตนเอง จึงเป็นการลงทุนที่มีผลตอบแทนสูงในระยะยาว ช่วยให้เรามีความก้าวหน้าในอาชีพ และสามารถสร้างความมั่นคงในชีวิตได้อย่างยั่งยืน ในข้อที่สาม เกี่ยวกับด้านการพัฒนาความสัมพันธ์ ในการพัฒนาตนเองไม่ได้หมายถึงการพัฒนาทักษะทางเทคนิคอย่างเดียวเท่านั้นนะครับ แต่ยังรวมไปถึงการพัฒนาทักษะทางด้านสังคมและอารมณ์ การเรียนรู้เกี่ยวกับวิธีการสื่อสารที่ดี การแก้ไขปัญหาและการทำงานร่วมกับผู้อื่น การพัฒนาทักษะเหล่านี้สามารถช่วยให้เรามีความสัมพันธ์ที่ดีกับครอบครัว เพื่อนๆ และคนอื่นๆได้ การสื่อสารที่มีประสิทธิภาพทำให้เราสามารถเข้าใจและตอบสนองต่อความต้องการของผู้อื่นได้ดี การแก้ไขปัญหาอย่างสร้างสรรค์จะช่วยลดความขัดแย้งและส่งเสริมความร่วมมือในทีม การทำงานร่วมกับผู้อื่นอย่างมีประสิทธิภาพ จะสร้างบรรยากาศที่ดีในการทำงาน และช่วยให้เป้าหมายที่มีร่วมกันสำเร็จลุล่วง นอกจากนี้การพัฒนาความฉลาดทางด้านอารมณ์ ยังช่วยให้เราสามารถจัดการกับอารมณ์ของตนเองและผู้อื่นได้อย่างมีประสิทธิภาพ ซึ่งเป็นพื้นฐานสำคัญในการสร้างความสัมพันธ์ที่ยั่งยืนและเต็มไปด้วยความเข้าอกเข้าใจ การพัฒนาทักษะเหล่านี้ไม่เพียงแต่ช่วยให้เราเป็นบุคคลที่น่าเชื่อถือและเป็นที่รักของคนรอบข้าง แต่ยังทำให้เราสามารถสร้างและรักษาความสัมพันธ์ที่ดีกับคนอื่นในทุกๆด้านของชีวิตเราได้ครับ ในข้อที่สี่ เป็นการเพิ่มความสุขและความพึงพอใจในชีวิต การที่เรารู้สึกว่าตนเองกำลังเติบโตและพัฒนาอย่างต่อเนื่องเป็นหนึ่งในปัจจัยที่สำคัญในการสร้างความสุขและความพึงพอใจในชีวิต การตั้งเป้าหมายและทำตามเป้าหมายเหล่านั้นทำให้ชีวิตมีความหมายมากขึ้น เมื่อเรามีเป้าหมายที่ชัดเจน เราจะมีแรงจูงใจในการทำงานและกิจกรรมต่างๆ ทำให้เรารู้สึกว่าชีวิตมีจุดหมาย การบรรลุเป้าหมายแต่ละอย่างไม่เป็นเพียงแต่เพิ่มความมั่นใจและความภาคภูมิใจในตัวเองเท่านั้น แต่ยังเป็นการยืนยันได้ว่าเราสามารถทำสิ่งที่เราตั้งใจไว้ได้สำเร็จ ในข้อที่ห้า เป็นการเตรียมความพร้อมสำหรับอนาคต ในโลกของเราที่อะไรๆหลายๆอย่างกำลังเปลี่ยนแปลงไปอย่างรวดเร็ว ไม่ว่าจะเป็นเทคโนโลยี สังคม หรือเศรษฐกิจ การพัฒนาตนเองจะช่วยให้เรามีความสามารถในการปรับตัว และเตรียมความพร้อมสำหรับอนาคตที่ไม่แน่นอน สิ่งต่างๆที่เราเรียนรู้และพัฒนาทักษะใหม่ๆ ทำให้เราสามารถตามเทรนด์การเปลี่ยนแปลงของโลกได้อย่างมีประสิทธิภาพ การมีทักษะที่ล้ำหน้าและความรู้ที่หลากหลาย จะช่วยให้เรามีความยืดหยุ่นในการเผชิญกับสถานการณ์ที่ไม่คาดคิด เช่น การเปลี่ยนแปลงของตลาดงาน หรือการเปลี่ยนแปลงทางเศรษฐกิจ นอกจากนี้ยังเสริมสร้างความสามารถในการคิดเชิงวิพากษ์และการแก้ปัญหา ซึ่งเป็นทักษะที่จำเป็นในโลกที่เปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็ว ความสามารถในการวิเคราะห์สถานการณ์และการตัดสินใจ จะช่วยให้เราสามารถรับมือกับโอกาสใหม่ๆที่เข้ามาได้อย่างมีประสิทธิภาพ การเตรียมความพร้อมสำหรับอนาคต ยังหมายถึงการมีความสามารถในการเรียนรู้ตลอดชีวิต เมื่อเรามีทักษะในการเรียนรู้และปรับตัว เราจะไม่หยุดนิ่งในความรู้และความสามารถที่เรามีอยู่ แต่จะพร้อมที่จะเรียนรู้และพัฒนาตัวเองอยู่เสมอ การมีทัศนคติเชิงบวกและเปิดกว้างต่อการเรียนรู้ใหม่ๆ ทำให้เราสามารถเติบโตและประสบความสำเร็จในสภาพแวดล้อมที่เปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลา ในข้อที่ หก เป็นการสร้างความยืดหยุ่นและความแข็งแกร่งทางจิตใจ เมื่อเราฝึกฝนและเรียนรู้จากประสบการณ์ต่างๆ รวมถึงความล้มเหลวระหว่างทาง เราจะมีความสามารถในการรับมือกับอุปสรรคและความท้าทายได้อย่างมีประสิทธิภาพ การเผชิญหน้ากับความล้มเหลวทำให้เราเรียนรู้และเติบโต ซึ่งถือเป็นการสร้างรากฐานที่มั่นคงสำหรับการพัฒนาตนเอง โดยฝึกความไม่ย่อท้อต่ออุปสรรค และพร้อมที่จะเรียนรู้จากความผิดพลาด เพื่อปรับปรุงและก้าวไปข้างหน้าได้อย่างมั่นใจ ช่วยให้เรามีความสามารถในการปรับตัวต่อสถานการณ์ที่ไม่คาดคิด ความสามารถในการจัดการกับความเครียด และการมองหาวิธีแก้ไขปัญหาได้อย่างสร้างสรรค์ ให้เราก้าวผ่านความยากลำบากไปได้ ทั้งนี้ก็ยังพ่วงเกี่ยวกับการพัฒนาทักษะทางอารมณ์ การมีความเข้าใจและการจัดการกับอารมณ์ของตนเอง เพื่อสร้างความสัมพันธ์ที่ดีและยั่งยืนกับคนรอบข้าง การพัฒนาความยืดหยุ่นทางจิตใจจะทำให้เรากล้าที่จะเผชิญกับความล้มเหลว ครับ และเหตุผลทั้งหมดทั้งมวลที่ผมได้กล่าวมานี้ ผมมองว่าการพัฒนาตนเองนั้น มันเป็นขั้นเป็นตอนหรือกระบวนการที่ไม่มีจุดที่สิ้นสุด แต่ผลลัพธ์ที่เราได้มันจะทำให้เรามีชีวิตที่ดีขึ้น ทั้งในด้านการทำงาน ความสัมพันธ์ ความพึงพอใจส่วนตัว ดังนั้นการพัฒนาตนเองจึงเป็นสิ่งที่สำคัญและมีคุณค่าอย่างยิ่งในชีวิตของเราครับ เพื่อนๆหลายคนอาจจะเคยได้ยินบางคนพูด หรือถ้อยคำในหนังสือบางเล่ม หรือประโยคคำคมในอินเทอร์เน็ตที่เกี่ยวกับการพัฒนาตนเอง หรือจะเป็นคำว่าการลงทุนที่ดีที่สุดคือการลงทุนในตัวเองอยู่บ่อยๆใช่ไหมครับ บางครั้งผมก็เกิดความสงสัยว่า เอ๊ะ แล้วมันต่างกันยังไงวะ หรือว่ามันเป็นสิ่งเดียวกัน ผมพยายามแยกแยะระหว่างการพัฒนาตนเองและการลงทุนในตัวเอง ว่าทั้งสองสิ่งเนี้ยมันมีความแตกต่างกันยังไง เอ่อ มันอาจจะเป็นเพียงมุมมองของผมเท่านั้นนะครับ หากเพื่อนคนไหนที่คิดเห็นเหมือนกันหรือเห็นต่างกัน สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ เรามาแชร์มุมมองของกันและกัน เผื่อเพื่อนๆคนไหนที่ได้เข้ามาฟังหรืออ่านคอมเมนต์ จะได้เห็นหลากหลายมุมมอง และสามารถนำไปประยุกต์ใช้กับตัวเองได้ครับ การพัฒนาตนเองคืออะไร การพัฒนาตนเองหรือ self development หมายถึงกระบวนการที่เรามุ่งเน้นการปรับปรุงและพัฒนาทักษะความรู้และคุณลักษณะต่างๆของตัวเราเอง โดยมีการตั้งเป้าหมายในการเติบโตและความก้าวหน้าในด้านต่างๆของชีวิต ไม่ว่าจะเป็นด้านการงาน ความสัมพันธ์ หรือความเป็นอยู่ การพัฒนาตนเองอาจรวมไปถึงการเรียนรู้สิ่งใหม่ๆ การฝึกฝนทักษะที่เราเองนั้นมีอยู่แล้วให้ชำนาญมากขึ้น หรือการเสริมจุดแข็งของเราให้ดียิ่งขึ้นไปอีก เหล่านี้ล้วนสำคัญต่อการเติบโตและความสำเร็จในชีวิต การที่เราพัฒนาตนเองอยู่ตลอดเวลาจะมีผลดีต่อชีวิตและการทำงาน ในขณะที่การไม่พัฒนาตนเองเลยจะส่งผลเสียที่สำคัญ การพัฒนาตัวเองนั้นสามารถทำได้ง่ายๆในชีวิตประจำวันเลยครับ เช่นการอ่านหนังสือสักเล่ม หรือฟังพอดแคสต์สักตอนที่มีประโยชน์ การเข้าร่วมสัมมนาที่เราสนใจ การฝึกอบรม หรือการฝึกทักษะใหม่ๆ และที่สำคัญเลยการพัฒนาตนเองนี้ ไม่จำเป็นต้องเสียค่าใช้จ่ายเสมอไปนะครับ เราสามารถหาความรู้แหล่งข้อมูลเหล่านี้ฟรีๆ ด้วยนวัตกรรมที่เรียกว่า อินเทอร์เน็ต แล้วการลงทุนในตัวเองล่ะ มันคืออะไร ในภาษาอังกฤษจะใช้คำว่า investing in yourself การลงทุนในตัวเอง หมายถึงการใช้ทรัพยากรเช่น เงิน เวลา และความพยายาม เพื่อพัฒนาตนเองในระยะยาว การลงทุนในตัวเองมักเกี่ยวข้องกับการใช้ทรัพยากรที่ผมได้บอกไปก่อนหน้านี้ เพื่อเพิ่มพูนความรู้และทักษะเช่น การเรียนต่อในระดับที่สูงขึ้น การเข้าร่วมโปรแกรมฝึกอบรมพิเศษ หรือการจ่ายค่าคอร์สสำหรับการเรียนรู้ทักษะเฉพาะทางที่ไม่ได้มีสอนอยู่ทั่วไป การลงทุนในตัวเองยังรวมไปถึงการดูแลสุขภาพและความเป็นอยู่ที่ดี เช่น การออกกำลังกาย การเลือกรับประทานอาหารที่มีประโยชน์ การนอนหลับพักผ่อนที่เพียงพอ หรือการดูแลสภาพจิตใจและอารมณ์ เหล่านี้จะช่วยให้เรามีความสามารถและความพร้อมในการทำงานและการใช้ชีวิตได้อย่างเต็มที่ครับ แม้ว่าการพัฒนาตนเองและการลงทุนในตัวเองจะมีความแตกต่างกันในบางด้าน แต่ประเด็นที่สำคัญก็คือทั้งสองสิ่งนี้มีเป้าหมายเดียวกันก็คือการพัฒนาคุณภาพชีวิตและความสามารถของเรา ในมุมมองของผม การลงทุนในตัวเอง อืม อาจจะเลสเซได้ว่าเป็น part หนึ่งของการพัฒนาตนเองนะครับ โดยการใช้ทรัพยากรที่มีค่าเพื่อให้ได้มาซึ่งผลลัพธ์ที่ดีในระยะยาว ส่วนการพัฒนาตนเองนั้น ไม่จำเป็นต้องใช้ทรัพยากรมากมายครับ แค่มีความมุ่งมั่นและความตั้งใจในการพัฒนาตนเองอย่างต่อเนื่อง ก็สามารถสร้างความเปลี่ยนแปลงที่สำคัญในชีวิตได้ ผมขอใช้คำจำกัดความนี้ว่า การมีวินัยในตนเอง เป็นยังไงกันบ้างครับเพื่อนๆ สำหรับเนื้อหาในคลิปนี้ จะเห็นได้ว่าการที่เราพัฒนาตนเอง หรือลงทุนในตัวเองนั้น เป็นสิ่งที่มีความสำคัญต่อความก้าวหน้า การเติบโต และความสำเร็จในชีวิต ทั้งสองสิ่งนี้จะสามารถช่วยให้เรามีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น มีความพร้อมในการรับมือกับปัญหา ความท้าทายต่างๆที่ถาโถมเข้ามา และสามารถทำให้เราบรรลุเป้าหมายที่ตั้งใจไว้ได้ การมุ่งมั่นที่จะพัฒนาตนเองอย่างต่อเนื่อง จะช่วยให้เราก้าวหน้าและเป็นคนที่ประสบความสำเร็จในทุกๆด้านของชีวิต หากคลิปนี้เพื่อนๆฟังแล้วสามารถช่วยให้เพื่อนๆเกิดแรงบันดาลใจ หรือช่วยเพิ่มกำลังใจของเพื่อนๆที่อยากจะลุกขึ้นมาพัฒนาตนเองให้มากขึ้น ผมขอแสดงความดีใจและขอขอบคุณมากๆครับ ผมถือว่านี่เป็นกำลังใจที่ยอดเยี่ยม ที่ทำให้ผมอยากจะทำคลิปต่อๆไป อยากจะพัฒนาตัวเองให้ดีขึ้นกว่านี้ และดีไปพร้อมๆกับเพื่อนๆทุกคนครับ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่องเรา เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปและเนื้อหาดีๆในครั้งต่อไปครับ วันนี้ลุงบรรจงต้องลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ